ช่วงนี้มีคนมาปรึกษาผมหลายคนเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทำไมช่องถึงมียอดวิวน้อย ทั้งที่เราก็ทำคลิปออกมาได้อย่างดีที่สุดแล้ว ซึ่งพอผมเข้าไปดูวิเคราะห์ให้เนี่ย มันก็เป็นคลิปที่ดีนะ แต่ละคลิปนี่ก็ตั้งใจทำอ่ะ เรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้ แต่ทำไมลงคลิปไปแล้ว ผ่านไป 2 วันก็แล้ว 3 วัน 4 วัน อาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่ง 2 เดือน ทำไมคนถึงไม่ดูคลิปเราเลย ทั้งที่คลิปเราดี จริงๆผมอยากจะให้ทุกคนมอง สองมุมนะครับ มุมแรกคือมองที่ตัวเรานะ เราก็สงสัยตัวเราเองก่อนนะ เราโทษตัวเราเองก่อน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ ว่าคลิปเราเนี่ยจริงๆแล้วมันดีหรือยัง เราลองปรึกษาเพื่อน ปรึกษาคนรอบข้างซิว่าให้เขาดูคลิปซิว่า คลิปเราเนี่ยมันน่าสนใจไหม มันดีไหม แล้วก็ลองสังเกตดูว่าปกเราเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือโทษตัวเองไว้ก่อน แต่ถ้าเผื่อว่าใครที่มั่นใจว่าคลิปตัวเองดีแล้วนะครับ แต่ไม่มีคนดูเนี่ย ก็ลองมองอีกมุมหนึ่งครับ บางทีคุณอาจจะไม่ต้องโทษตัวเองนะ อย่าโทษตัวเองให้มากจนถึงกับท้อนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เวลาเราลง YouTube ไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพียงไม่กี่วันกี่อาทิตย์ หรือประมาณเดือนหนึ่ง2เดือนเนี่ย มันจะปังขึ้นมา มันอาจจะปังขึ้นมาหลังจากนั้นผ่านไปสัก 3 เดือนหรือ 6 เดือน หรือปีหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคลิปในช่องผมให้ดู อันนี้คือช่องของผมนะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคลิปให้ดูนะ ว่ามันจริงไหมที่ว่าจะต้องรอนานกว่าคลิปมันจะปังอ่ะ ผมจะยกตัวอย่างคลิปนี้นะครับ คลิปมือถือเมมเต็มไม่ต้องเครียด มีวิธีแก้ง่ายๆ คลิปตัวนี้นะครับ คลิปตัวนี้ดูยอดวิวนะ ยอดวิว 1.5 ล้านวิว อันนี้คลิปนี้ทำมา 2 ปีแล้ว ทีนี้ลองมาดูสถิติหลังบ้านดูนะครับ อันนี้คือข้อมูลวิเคราะห์ของคลิปตัวนี้นะ คุณจะสังเกตว่าตรงเนี้ย เนี่ยพอดูวันที่ 1 กรกฎาคมเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ย ผมลงคลิปไปนะครับ ครั้งแรก แล้วก็เนี่ย พอเลื่อนเมาส์มา มันก็จะดูได้ว่าวันกี่วันแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ อันนี้วันที่ 1 สิงหานะ 31 วันแรก 1 เดือนพอดี ยอดวิวตอนนี้ได้ 303 วิว ซึ่งด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีให้ดูเห็นไหมฮะ วิดีโอทั่วไปในช่วงนี้ มันควรจะได้ 120 ถึง 180 วิว แต่ว่าผมได้ถึง 300 วิวนะ แต่ยังไม่จบนะ ลองดูไปก่อน ผมเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ มันกำลังดีเลย มันก็มีแววดีนะ โอ้โห มันสูงกว่ายอดประมาณปกติที่ YouTube เขาประมาณไว้ สูงเลย มันก็สูงกว่าตลอดนะ เดี๋ยวนะ 43 วันยังสูงอยู่นะ 45 วัน เริ่มลดละ เริ่มอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วเห็นไหม 335 วิว แต่ว่าเกณฑ์ปกติเนี่ยมัน 170 ถึง 340 ถ้าจะให้มันดีมันควรจะเกิน 340 อันนี้เริ่มลดแล้ว ต่อจากนั้นนะครับ ก็ไม่ขยับเลยเห็นไหมยอดวิว เนี่ย ไม่ ดูด้านล่าง 75 วันแรกคือกี่เดือน 2 เดือนครึ่งใช่ไหม2 เดือนครึ่ง ยอดวิวที่ควรจะได้อะมันก็น่าจะอยู่ใน โอเคมันอยู่ในปกติ270ถึง 1,800 วิวนะแต่ว่ายอดมันไม่ขึ้นเลยจริงๆอ่ะมันควรจะมีแนวโน้มดีใช่ไหมเพราะตอนแรกเนี่ยยอดวิวมันสูงกว่าที่เขาประมาณไว้ ทีนี้พอดูไปเรื่อยๆนะครับ พอดูไปเรื่อยๆนะ เนี่ยมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์แต่ว่ามันก็เริ่มลดลงมาเรื่อยๆจากเดิมที่มันอยู่ในเกณฑ์แบบกลางๆอ่ะ แต่ทีเนี้ย เกณฑ์ขั้นต่ำมันคือ400แต่ว่าตอนเนี้ยผมได้484วิวอันนี้ผ่านมา107วัน ประมาณ3เดือนกว่านะครับ ดูต่อไปเนี่ย มันก็อยู่ในเกณฑ์อยู่แต่อยู่ในเกณฑ์แบบเกินเกณฑ์ระดับต่ำมานิดหน่อยไม่เยอะนะครับแต่ว่าที่ควรจะได้อะถ้ามันดีจริงนะมันควรจะเกิน 7,000 วิวเห็นไหมนี่ดูต่อไปนะครับอันนี้ผ่านมากี่เดือนละ คุณดูนะ นี่ พอผ่านมา146วันประมาณกี่เดือน4เดือน 4 เดือนกับ5เดือน ยอดวิวมันลดลงต่ำกว่าเกณฑ์ปกติละ เกณฑ์ปกติ600ถึง 10,000 วิวแต่ตอนนี้มันอยู่ที่596วิวแสดงว่า มันเริ่มลดน้อยลงแล้วนะครับ ก็ลดลงมาเรื่อยๆเลยเห็นไหม จากเดิม ลงไปเมื่อ เดือนไหนนะ ลงไปเมื่อ6กรกฎาคมนะครับ มาถึงตอนนี้30พฤศจิก มันต่ำกว่าเกณฑ์แล้ว นี่ต่ำกว่าเกณฑ์ตลอดเลยเห็นไหมมันก็อาจจะขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ยังไม่สูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยครับจนเดือนธันวาเป็นอยู่ตลอดจนเดือนมกรายิ่งต่ำลงมาอีกเลยเห็นไหม เดือนมกราผ่านมากี่เดือนแล้วกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกราก็ประมาณสัก5เดือนเกือบ6เดือน มาเรื่อยๆนะครับอันนี้ต่ำกว่าเกณฑ์หมดเลยนะเห็นไหม12มกราเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์หมดเลยจนถึง20มกรา ก็ประมาณ6เดือนนะครึ่งปีแล้วนะ แต่ลองดูหลังจากนี้นะครับหลังจากครึ่งปีแล้วเนี่ย มา25มกรามันเริ่มกระเตื้องขึ้นแล้วมันเริ่มผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำแล้ว เกณฑ์ขั้นต่ำมัน 1,500 อันนี้ 1,569 หลังจากนั้นเนี่ยฮะเนี่ย มันก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมเดือนกุมภาเริ่มดีขึ้นมาแล้ว แล้วก็ผ่านมาเท่าไหร่22กุมภาเฮ้ยมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มอยู่แบบ25กุมภา24กุมภา 7,000 วิวเฮ้ยมันเริ่มแบบ มันไม่ได้แบบแค่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำมานิดเดียวอะแต่มันอยู่กลางๆเกณฑ์ปกติละ ลองดูนะฮะนี่ อันนี้เดือนเมษาละ เดือนเมษาเนี่ยเฮ้ยเกือบ 20,000 วิวอันนี้ 20,000 วิวละ11 เมษา เฮ้ยมัน 21,758 วิว เห็นไหม เมาส์ผมมันจะเลื่อนไปเลื่อนมาต้องขออภัยด้วยนะฮะ เรามาดูตรงนี้เฮ้ย14 เมษา2 15 เมษา17 เมษาเฮ้ย17 เมษา 26,000 แล้วเฮ้ยมันเกินเกณฑ์แล้วอ่ะ จากเดิมที่มันอยู่จาก เกณฑ์ขั้นต่ำนะต่ำกว่าขั้นต่ำด้วยซ้ำแล้วมันก็เริ่มที่แบบมาอยู่ในเกณฑ์นะครับแต่ก็อยู่กลางๆแต่ว่า17 เมษามันเกินเกณฑ์มาแล้วที่ขั้นต่ำเกณฑ์สูงสุดที่ YouTube เขาแนะนำ กรกฎาสมมุติว่า นับกรกฎาไปด้วยละกันกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนา เมษาเกือบประมาณ10 เดือน เกือบ10 เดือน เริ่มขึ้นมา290วันแรก เห็นไหม ลองดูไปฮะครบ1 ปีเป็นยังไง นี่โอ้โหหลังจากนั้นเป็นไง เฮ้ยมันก้าวกระโดดเลยนะเดี๋ยวนะ17 เมษา18 21 เมษา ผ่านมา300วัน 30,000 กว่าวิวแล้วอันนี้เกินเกณฑ์ไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็คุณดูกราฟช่วงนี้นะเนี่ยกราฟที่มันก้าวกระโดดนะฮะดูที่ว่ามันอยู่ตรงไหนนี่มันอยู่ประมาณ3 พฤษภานะครับ300วันแรก เกือบปีละ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ก้าวกระโดดขึ้นมาเลยนะฮะดูดิกลายเป็นแสนขึ้นมา เมื่อวันที่19 พฤษภา อันนี้ยังไม่ถึง1 ปีแต่ก็เกือบปีแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ ไปเรื่อยๆเลยครับพุ่งกระฉูดเลยฮะนี่ ไปจนถึงปัจจุบันนี้ 1,500,000 วิว อันนี้คือตัวอย่างคลิปแรกนะครับอันนี้กว่ามันจะปังเนี่ยก็ประมาณ เอาเรียกง่ายๆเกือบปีอะ ประมาณ300วันทีนี้มาดูคลิปนี้ สร้างบัญชี Gmail ใน5 นาทีด้วยมือถืออันนี้ 600,000 วิว3 ปีที่แล้วเรามาดูหลังบ้านกัน อันนี้ผมลงคลิปไว้วันที่15 มีนานะครับ ลงคลิปไว้ แรกๆเห็นไหม5 วันแรกต่ำกว่าเกณฑ์7 วันแรกเพิ่งจะไป26 วิว ที่ควรจะได้มันน่าจะเป็น 40-80 ก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยโอ้ต่ำกว่าเกณฑ์เยอะมาก18 วันแรก20 วันแรกก็ยังต่ำอยู่30 วันได้เท่าไหร่ประมาณ เดือนหนึ่ง31 วันแรกโอ้โหแบบ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะฮะควรจะได้สัก130ถึง520มันถึงจะ เข้าเกณฑ์ ทีนี้ก็ผ่านไปอันนี้ผ่านไป34 วันแรก36 วันแรกเฮ้ยพอมาเริ่มเข้าเดือนที่2มันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มเกินเกณฑ์ขั้นต่ำแล้ว หลังจากนั้นปุ๊บมันก็เริ่มที่จะกระเตื้องขึ้นมานะครับจนแบบ จนอยู่กลางๆผ่านไป58วันแรกนับไปเป็น2เดือนแล้วกัน ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วนะครับเริ่มขึ้นมา หลังจากนั้นพอผ่านไป63วันแรกประมาณ2เดือนเห็นไหมเริ่มขึ้นเหนือเกณฑ์ขั้นสูงของมันแล้วขั้นสูงของมันก็คือ 1,900 วิวนะครับอันนี้คือสูงสุดแล้วแต่เราทำได้สูงกว่านั้นซึ่งก็ดีมากๆหลังจากนั้นมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับเห็นไหม ขึ้นมาเรื่อยๆอาจจะขึ้นช้าหน่อยแต่ว่ามันก็ขึ้นนะ เนี่ยมันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยทีเนี้ย พอเราผ่านมาสักแบบ ถึงตรงเนี้ย ที่มันเริ่มเกินเกณฑ์ขั้นต่ำมาเยอะๆนะครับ ประมาณช่วง อันนี้ละกันช่วงเดือนธันวาใช่ไหม อันนี้ลงไว้เดือน มีนา อันนี้พอเดือนธันวาปุ๊บ มันเริ่มก้าวกระโดดแล้ว289วัน นะก็ประมาณสัก10เดือน นั่นแหละหลังจากนั้นมันก็ขึ้นเรื่อยๆครับเริ่มมาเรื่อยๆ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 จนถึงปัจจุบันเนี้ย 600,000 กว่าวิวอันนี้คือสถิติหลังบ้านของคลิปที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเนี่ยแหละครับจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นเพราะเราหรอกมันอาจจะเป็นที่ทาง YouTube ก็ได้นะครับซึ่งเราอาจจะต้องให้เวลา YouTube นิดนึงนะครับให้เวลาคนดูนิดนึงในการกว่าที่เขาจะค้นหาคลิปเราเจอก็ดีกว่าที่เขาจะมีปัญหาเรื่องนี้เราก็ค่อยมาหาวิธีแก้นะครับซึ่ง มันต้องใช้เวลานะครับถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้ยิงแอดนะถ้าเรายิงแอดยิงโฆษณาจ่ายตังค์เนี่ยมันยังไงมันก็ไปเร็วครับแต่ถ้าเราไม่ได้ยิงโฆษณาเนี่ยแล้วเรามั่นใจว่าคลิปเราดีแล้วคุณสบายใจได้นะครับอย่าโทษตัวเองให้มากจนท้อจนเลิกทำไปก่อนนะเพราะว่าอย่างของผมเนี่ยผ่านไปปีหนึ่งมันเพิ่งจะปังก็มีเห็นไหมเพราะนั้นมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำต่อไปมุ่งมั่นทำคลิปอย่างดีที่สุดต่อไปนะครับถ้าคลิปเราดีจริงคลิปเรามีคุณค่ามันไม่ดังวันนี้มันไม่ดังเดือนนี้มันไม่ดัง2เดือนนี้มันอาจจะไปปัง6เดือนข้างหน้าหรือ1ปีข้างหน้าก็ได้นะครับซึ่งผมมั่นใจว่า คุณค่า ยังไงมันก็ปังไม่วันใดก็วันหนึ่งแน่นอนนะครับ